สวัสดีครับ ผมต้อยโคราชนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตนะครับ ทางลงจากถนนมิตรภาพ เพื่อใช้ถนนมอเตอร์เวย์ช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสาม ในช่วงเราวิ่งขึ้นไปอีสานนะครับ นะเมื่อท่านขับรถมาถนนเลี่ยงเมืองโคเอ่อเลี่ยงเมืองปากช่องนะครับ เลยมาประมาณ ห้า กิโลเมตรนะครับ จะถึงทางแยกซ้ายมือลงถนนมอเตอร์เวย์ ซึ่งจะอยู่บริเวณที่ถนนมิตรภาพตัดกับถนนมอเตอร์เวย์ เมื่อท่านมาถึงจุดตัดตรงนี้นะครับ ให้ท่านชิดซ้ายเพื่อเข้าถนนมอเตอร์เวย์ ใครจะใช้ถนนมิตรภาพต่อ ให้ใช้สองเลนด้านขวานะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านลงไปที่ถนนที่เขาทำเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขาดแต่เส้นจราจรเท่านั้นเอาละครับ จากปากช่องมาสัก ห้า กิโลเมตรนะครับ เราจะเข้าไปถนนที่เขาสร้างใหม่เพื่อเชื่อมต่อกับถนนมอเตอร์เวย์นะครับ เป็นถนนสองเลนนะครับ แต่ว่ายังไม่ขีดเส้นจราจร ตอนนี้ชิดลงมาแล้วนะครับ ด้านขวามือที่เห็นไกลลิบไปนั่นก็คือไปถนนมิตรภาพจะไปโคราชนะครับ ตอนนี้เราลงเพื่อใช้ถนนมอเตอร์เวย์นะครับ ซึ่งจะมีสองช่องทางจราจร ขับไปเรื่อยๆนะครับด้านหน้าคือถนนมอเตอร์เวย์ที่เราจะถึงก่อนก็คือถนนขาขึ้นไปอีสาน แต่เส้นซ้ายนี่ยังไม่ใช้นะครับ เขาจะใช้เส้นต่อไปนะครับนะเขาจะใช้เส้นต่อไป ตอนนี้เราวิ่งนะครับ ถึงมอเตอร์เวย์ขาขึ้นนะครับ ถึงมอเตอร์เวย์ขาขึ้น เราข้ามไปเลยนะครับข้ามไปขาล่อง แต่เราจะวิ่งไปอีสานนะครับเขาใช้เส้นทางขวามือนะครับ เขาใช้ ถนนขาล่องเส้นเดียวนะครับ มีสองเลน ไปทางนี้เลยนะครับ นะไปทางนี้เลย ท่านจะขับรถไปอีกสามสิบหกกิโลเมตรนะครับ สามสิบหกกิโลเมตรจะถึงทางต่างระดับสีคิ้ว นะขอให้ท่านลงที่ทางต่างระดับสีคิ้วนะครับ ตอนนี้ หลังจากที่ท่านขับรถมาจาก บ้านบ่อทองสามสิบหกกิโลเมตรนะครับ เราจะถึงที่ลงที่ทางต่างระดับสีคิ้ว ให้ท่านชิดขวา ชิดขวาออกไปเลย จำไว้นะครับถึงทางต่างระดับสีคิ้วก็ชิดขวา เพื่อออกไป เชื่อมถนนชั่วคราว เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับวันนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ เขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมกำลัง พาท่านลง ถนนมอเตอร์เวย์ ไปเชื่อมกับถนน สายชัยภูมิสีคิ้วนะครับ ขับวนไปเรื่อยๆตามเส้นทางนะครับ นะท่านจะออกซ้ายออกขวาไม่ได้ ตามไปเรื่อยๆ ด้านบนคือถนนมอเตอร์เวย์ที่ท่านขับรถมานะครับ ตอนนี้ผมจะพาออก วันที่ เก้าถึงสิบสามนะครับ พาออกจากถนนมอเตอร์เวย์ เรากำลังออกนะครับตอนนี้ ขับรถตามกันมาเรื่อยๆนะครับ จะสังเกตเห็นด่านเก็บเงินค่าผ่านทางสามร้อยเมตรตรงนี้ชะลอตัวช้าๆเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะวนออกซ้ายทางรั้วเขียวๆ เดี๋ยวจะพาออก ถนนจะวนออกซ้ายมือนะครับ ตรงนี้รถชะลอตัว ระมัดระวังอุบัติเหตุ เนี่ยท่านจะ <coughs> เลาะรั้วเขียวๆเห็นไหมครับ ที่ท่านวิ่งออกมาเมื่อกี้เนี่ยออกไปอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ วิ่งจาก ถนนมอเตอร์เวย์ลงมานะครับ มาเชื่อม เส้นนี้เป็นถนนใช้ชั่วคราวนะครับ ไปเชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์สายสองศูนย์หนึ่ง ขาออกนะครับขาออก ออกให้ท่านวนออกซ้ายนะครับ วนออกซ้ายมือ วนออกไปเลยนะครับอันนี้เป็นจุดที่เขาทำใหม่นะครับที่ สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ออกซ้ายมือไปเลยนะครับ สำหรับรถที่ลงมาจากมอเตอร์เวย์แล้วนะครับ ท่านจะเข้าสองศูนย์หนึ่งกลับชัยภูมิกลับยังไงให้วิ่ง ให้ท่านวิ่งเลยทางข้ามด้านบนนะครับคือมอเตอร์เวย์ เพื่อไป จุดกลับรถนะครับ เพื่อไปจุดกลับรถด้านหน้า ด้านหน้าจะมีจุดกลับรถนะครับ โปรดใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับด้านหน้ามันมีจุดกลับรถ อันนี้เป็นจุดที่สร้างขึ้นใหม่นะครับจุดกลับรถตรงนี้ ตรงนี้เป็นจุดกลับรถที่สร้างขึ้นใหม่เพื่อ ให้ชาวชัยภูมิจังหวัดเลยกลับรถได้นะครับ ส่วนสายยี่สิบสี่ตรงไปเลยนะครับสายยี่สิบสี่บุรีรัมย์ ศรีสะเกษตรงไปเลยสุรินทร์ตรงไปเลย ตรงนี้ชัยภูมิ แล้วก็ เมืองเลย กลับรถตรงนี้นะครับ นี่จะพากลับเลยนะครับ พอกลับมาท่านก็ตรงไปเลยนะครับ ขอให้กลับบ้านอย่างสวัสดิภาพนะครับ ชาวชัยภูมิชาวเลยนะครับ ขาลงนะครับ สายยี่สิบสี่จะกลับยังไง หลายคนอาจจะสงสัยผมมาส่งท้ายนะครับ สลับขากลับช่วงสงกรานต์นะครับ สายยี่สิบสี่ให้ชิดขวาไปบุรีรัมย์นะครับ มีป้ายบุรีรัมย์ชัดเจน ใครจะไปโคราชให้ชิดซ้ายออก ใครจะไปสระบุรีเข้าช่องกลางนะครับ บุรีรัมย์สองช่องขวามือนะครับ ส่วนช่องซ้ายสุดไปโคราช ช่องกลางไปสระบุรี ส่งท้ายเดินทางปลอดภัยนะครับ ชาวบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษสวัสดีครับ